การเทรดแบบกำไรเสถียรดียังไงนะคะ หรือเรียกว่าทำกำไรได้ต่อเนื่องดียังไง เทรดเดอร์มืออาชีพนะคะ ไม่ได้โฟกัสที่การทำกำไรเยอะ แต่โฟกัสที่การทำกำไรได้ต่อเนื่อง กำไรเสถียรนะคะ คือผลลัพธ์ของระบบที่ผ่านการทดสอบแล้ว ถ้ากำไรของคุณนะคะ ยังขึ้นขึ้นลงลง ยังไร้ทิศทางอยู่นะคะ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขที่ไม่คงที่ แต่มันคือจิตวิทยาที่ยังไม่นิ่งพอ เพราะกำไรที่เสถียรค่ะ ไม่ใช่แค่บอกว่าระบบของคุณดี แต่มันสะท้อนว่าคุณควบคุมตัวเองได้ กำไรเสถียรนะคะ คือความมั่นคงทางอารมณ์นั่นเอง ในระยะยาวนะคะ คนที่อยู่รอดในตลาด ไม่ใช่คนที่ทำเงินได้มากที่สุดนะคะ ในวันเดียวนะ แต่คือคนที่หลุด เอ่อ คนที่ไม่หลุดกรอบจิตวิทยานะคะ ซ้ำแล้วซ้ำอีก กำไรสม่ำเสมอนะคะ จะทำให้คุณ หนึ่งเลยค่ะ ไม่ไล่ล่ากำไรนะคะ ไม่แก้แค้นตลาด ไม่ อืม เปลี่ยนแผนกลางทาง ไม่เสียสมดุลทางอารมณ์ทุกครั้งที่พอร์ตแกว่ง กำไรเสถียรนะคะ เท่ากับวงจรที่เราสามารถควบคุมได้ เมื่อกำไรคงที่ค่ะ คุณจะเริ่มเชื่อถือกลยุทธ์ของตัวเองมากขึ้น คุณจะอดทนนะคะ รอจังหวะที่ ที่ใช่ได้ และคุณจะไม่หลุดระบบค่ะ เพราะความโลภหรือความกลัว นี่คือเหตุผลที่เทรดเดอร์ระดับโลกนะคะ ไม่ไล่ตาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันเดียว แต่จะสร้าง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนอย่างต่อเนื่อง สรุปนะคะ กำไรเสถียรค่ะ ไม่ใช่แค่ตัวเลขที่ดูสวยงามนะคะ แต่มันคือหลักฐานว่าระบบของคุณมีประสิทธิภาพ จิตวิทยาของคุณแข็งแรง คุณเทรดด้วยวินัยไม่ใช่อารมณ์ค่ะ และนี่แหละนะคะ คือสิ่งที่แยกนักเสี่ยงโชคออกจากเทรดเดอร์มืออาชีพ และครูนัตตี้นะคะก็มีระบบ สิบเก้า เอ ดี นะคะ รองรับทุกคนนะคะ ซึ่งมีจุดยืนในการเน้นตรงนี้เลยค่ะ การทำกำไรอย่างต่อเนื่อง หรือกำไรเสถียรนั่นเองนะคะ เพราะครูนัตตี้มองเห็นแล้วค่ะว่าการที่เทรดเดอร์ค่ะ จะยืนระยะยาวได้อะค่ะ จะต้องทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอนะคะ ไม่ใช่แบบทำกำไรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันเดียว อันนั้นตรงนี้ครูนัตตี้ก็ผ่านมาแล้วนะคะ แต่ความนิ่งนะคะ ความเสถียรการควบคุมอารมณ์เนี่ยจะแกว่งตามไปด้วยค่ะ ซึ่งในระบบ สิบเก้า เอ ดี นะคะ จะมีเทคนิคมากกว่า สิบเก้า เทคนิคนะคะ มีเทรดสั้นกลางยาวนะคะ แล้วก็เลือกรูปแบบนะคะที่เหมาะกับ ความชอบ ความถนัดหรือไลฟ์สไตล์การเทรดของตัวเรานะคะ พูดง่ายๆก็คือที่ตรงจริตกับตัวเรานะคะ ซึ่งมีเทคนิคให้เลือกในระบบนะคะ มากถึง สิบเก้า เทคนิคเลยค่ะ และระบบที่ครูนัตตี้นำเทรดหน้าไลฟ์สดนะคะ ชื่อว่า เทคนิคที่นำเทรดหน้าไลฟ์สดชื่อว่าเทคนิค Double Miracle นะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ดีมากๆนะคะ ครูนัตตี้จะเน้นในเรื่องของการแบบทำยังไงให้ทุกคนแบบได้กำไรนะคะ ได้กำไรที่ สามารถมากกว่าที่จะขาดทุนนะคะ แล้วไปเข้าสู่สมการกำไรลบขาดทุนเท่ากับกำไร อันนี้จะทำให้เทรดเดอร์อยู่ในตลาดนี้ได้ค่ะ และครูนัตตี้ก็ในห้องเรียนก็มีสอนนะคะ เกี่ยวกับจิตวิทยาการเทรดด้วยนะคะ ซึ่งจิตวิทยาเนี่ยจะช่วยรักษาเงินทุน รักษาพอร์ตให้กับทุกคนได้ รักษากำไรให้กับทุกคนได้ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะเรียนรู้เทคนิคและจิตวิทยาเพิ่มเติมนะคะ ไปที่หน้าช่องนะคะ ครูนัตตี้ นัดเรียนกับครูนัตตี้นะคะ เรียนทางออนไลน์ หรือจะนัดเจอตัวกับครูนัตตี้ที่โคราชก็ได้ค่ะ